วันนี้ไม่ทราบว่าจะมาให้ความรู้อะไรกับประชาชนคะ
ครับก็ตามโครงการ ครับตามโครงการร่วมมือนะร่วมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันภัยทางไซเบอร์นะครับของตำรวจภูธรภาค
ค่ะ
2โดย การนำของท่านผู้กำกับ ถาวรนาใจเย็นนะครับผู้กำกับสภ.พนัสนิคมนะครับได้มอบหมายให้ผมร้อยตำรวจโทวัศวัฒน์มานูได้มาพูดคุย ผ่านทางสถานีวิทยุชุมชนนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับแก๊ง คอลเซ็นเตอร์นะครับที่เรา ทราบกันอยู่ทุกวันนี้คือ จะสร้างความเดือดร้อนสร้างปัญหา กับชาวบ้านหรือว่าหน่วยงานบุคคลทั่วไปเป็นอย่างมากครับ
ค่ะวันนี้สถานีวิทยุของเราก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้เข้ามานะคะเพื่อให้ความรู้กับ ประชาชนโดยเฉพาะคุณผู้ฟังสถานีวิทยุ FM 91.0 MHz จะได้รู้เท่าทันว่าตอนนี้ สถานการณ์ของอาชญากรรมทางสื่อออนไลน์นี่เป็นยังไงกันบ้างไม่ทราบว่าตอนนี้เกิดปัญหาอะไรกันบ้างคะ
ครับก็อย่างที่เราได้ทราบข่าวกันครับในทางคลิปวิดีโอทางโซเชียลมีเดียทาง ข่าวทางหนังสือพิมพ์โทรทัศน์ทุกช่องนะครับการที่เรานะครับ ประสบปัญหากับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับซึ่ง เป็นภัยร้ายแรงนะครับเป็นภัยร้ายแรงสำหรับประเทศเราเป็นอย่างสูงนะครับเราถึง อยากจะทำความเข้าใจนะครับทำความเข้าใจกับ ท่านผู้ฟังรายการสถานีนะครับก็บอกกล่าวต่อไปยัง เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับคนใกล้ชิดเรานะครับการที่เราได้รับ โทรศัพท์นะครับโทรศัพท์ จาก ใครก็ไม่รู้นะครับหนึ่ง ควรปฏิบัติยังไงนะหรือว่าควรจะทำตัวยังไงหรือว่าจะตอบโต้ยังไงนะครับอันดับแรกๆเลยนะครับเราถ้าเราฟังแล้วนะครับเป็นคอลเซ็นเตอร์ที่ เป็นคลิปเสียงมาจากหน่วยงานนะครับ ท่านกำลังดำเนินนี้อยู่ท่านกำลังทำอย่างนั้นอยู่นั้นอยู่นะครับถ้าสิ่งไหนที่มันไม่ใช่หรือมันไม่เกี่ยวกับ สิ่งที่เราเคยไปทำ นะครับอันดับแรกเราคือ ถ้าไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายมากก็คือตัดสายทิ้ง
ค่ะ
นะครับตัดสายทิ้งไปเลยแล้วไม่หรือเราอยากจะฟังดูซิ เป็นยังไงอะไรเป็นอะไรมาจากไหนแล้วก็ลองฟังดูถ้ามัน ไม่ชอบมาพากลนะครับก็ตัดทิ้งไป
ค่ะบางท่านกำไรก็เคยเห็นเหมือนกันนะมีการปะทะคารมกันเกิดขึ้น
นะครับ ครับใน
<laughs> แต่อันนี้สำหรับกรณีที่เรารู้อยู่แล้วนะคะค่ะ
ครับ ก็จะดูในคลิปใน YouTube นะครับไอ้นี่ปะทะกันคนนู้นจากพนักงานธนาคารจากท่านอดีตผบ.ตร.ท่านสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงท่านก็ยังเคยนะครับเคย
ค่ะ
มีคลิปแล้วมา
ใช่ใช่ค่ะโดนด้วยตัวเองเนาะ
พอคุยไปคุยมาจะกลายเป็นเสียงต่างด้าวแล้วจะขอชื่อขอเบอร์โทรท่านนะครับก็ในคลิปหลายๆท่านก็คงจะเห็นนะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็อันนั้นมันก็เป็นการที่ถูกต้องนะครับที่ คุยตอบโต้ไปหรือว่าให้มันเป็น รู้ว่า เรารู้ทันมันนะเรารู้ทันมันนะครับแต่ว่าหลังๆนี่รู้สึกว่าจะเป็นอัดคลิปเสียง นะให้การกด9กดอะไรอะไรนะครับเป็นต้นว่าท่านมี พัสดุ ถึงท่านนะครับอยู่ที่ กรมศุลกากรนะครับโดย ตรวจสอบแล้วมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายขอให้คุณให้ข้อมูลเรามาชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆนะไปสุดท้ายท่านก็คือจะให้ หมายเลข13หลักนะ 13หลักสุดท้ายอีกจะขอเลขบัญชีนะเพื่อการให้ช่วยการช่วยเหลือให้การ
ค่ะ ค่ะ
วิ่งเต้นเพื่อจะ ไม่ถูกดำเนินคดีนะฮะแบบนี้ท่านพึงระลึกเสมอนะครับ ท่านตั้งสตินะครับท่านตั้งสติแล้ว ใช้ วิจารณญาณท่านดูว่าท่านเคย ส่งพัสดุให้ใครไหมท่านเคยสั่งอะไรทางไหนไหม นะครับไม่ว่าจากทางออนไลน์จากเพื่อนฝูงจากญาติมิตรนะฮะซึ่งตอนนี้ ก็เป็น ฮิตกันมากคือสั่งของสั่งอะไรทางออนไลน์นะครับนะซึ่งมันก็จะมีประเด็นอีกเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวจะมาคุยอีกเรื่องได้ของมาไม่กับเหมือนที่สั่ง
ค่ะ อ่ะ
และได้สิ่งของมาแล้วก็ไม่ตรงตามที่สั่งไป
ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยววันหลังแล้วจะมาพูดคุยกันอีกใหม่แต่วันนี้จะมาขอพูดคุยกับท่านผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มันมี
จริงจริงๆมันมีมาหลายรูปแบบจริงๆนะไม่ใช่จะกรณีของพัสดุภัณฑ์อย่างเดียวอย่างกรณีของน้องกำไลก็เคยเจอเหมือนกันนะมาจากกสทชก็มี
ครับผมทุกอย่างทุกอย่าง ครับ ถูกต้องถูกต้องแบงก์
<laughs> มาจากหลายหน่วยงานใช่
ประกันขนส่งท่านมีใบสั่งท่านมีโอ้มันนะครับนะครับนะครับ
มาจากสถานีตำรวจก็มี สอบถามนิดนึงนะคะ ท่านผู้หมวดเคยโดนไหม
ครับผมก็เคยนะครับผมเคยผมโดนเต็มเต็มเลยครับก็เคยโดนก็ได้ตอบโต้ไปนิดนึงนะครับก็ตอบโต้พอเขารู้ว่าเรารู้เขาก็ตัดสายไป
<laughs> ค่ะ
แต่มันก็จะคาเบอร์ไว้เบอร์ที่โทรเข้ามาเราก็ได้แคปเอาไว้นะครับเราก็ได้แคปเอาไว้
ค่ะ
ครับเบอร์ที่ท่านแคปเอาไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับช่วยบอกต่อๆไปด้วยนะครับ ท่านสามารถส่งเบอร์นั้นๆนะครับที่โทรเข้ามาหาท่านนะครับ
ค่ะ
ไปที่ ภาค2นะครับทาง ภาค2ของเราเนี่ยจะมีหน่วยงานที่ รับ แจ้งเก็บข้อมูลเบอร์เหล่านั้นนะครับเพื่อจะไปดำเนินการทางปิดกั้นไม่ให้เบอร์นี้กลับมาใช้ไม่ให้เบอร์นี้กลับมาทำความเดือดร้อนให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ
โอ้โฮเยี่ยมเลยกรณีนี้ก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะว่าเราสามารถบันทึกเบอร์นั้นด้วยการแคปหน้าจอ
มันเดี๋ยว ครับผม ครับผมเวลาเราคุยไปคุยไปเราแคปเลยแคปเดี๋ยวนั้นเลยกดปุ่มตรงไหนแล้วแต่รุ่นนะโทรศัพท์รุ่นไหนนะครับ
ใช ถือว่ากำไรถือว่าเป็นการป้องกันเนาะ
ครับขออนุญาต แจ้งเบอร์เลยนะฮะขออนุญาตแจ้งเบอร์ในระบบนะครับท่านที่ใช้ระบบ True นะฮะ True ก็เป็นเบอร์ของ call center ของ True 9777 นะครับ 9777 แล้วท่านที่ใช้ระบบ dtac นะครับ dtac ก็ 1678 1678 ถ้าระบบ AIS ก็ 1185 1185
ค่ะนี่คือ call center ของแต่ละค่ายโทรศัพท์มือถือเพื่อที่เราจะแจ้งใช่ไหมคะ
นะครับ ครับผมครับผม ครับผมกดเข้าไปเลยครับเราเขาทางปลายสายก็จะถามว่า เราจะแจ้งเรื่องอะไรครับเหมือนเราโทรไปติดต่อกับ บริษัทนะครับ ถ้าเราบอกว่าเราจะแจ้ง call center เขาก็ จะโอนให้เราบันทึกไปก็จะไปเข้าในหน่วยงานของ ตำรวจภูธรภาค 2นะครับเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่แล้วก็จะทำการอาจจะบล็อกเบอร์หรือว่า
โอ้
ยกเลิกเบอร์ที่โทรเข้ามานะครับเพื่อให้ ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับ ประชาชน
โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะแต่เดี๋ยวน้องกำไรขอสักนิดหนึ่งค่ะคือว่า
นะครับ
คุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังอยู่ตอนนี้คงจะตื่นเต้นเหมือนกับน้องกำไรแล้วล่ะที่รู้สึกว่าโอ้โหมันดีจังมันมี call center ที่รับแจ้งแบบนี้ด้วยเหรอแต่ปัญหาคือฟังไม่ทันขออีกรอบค่ะ
ครับผมได้นะครับ
<laughs> ฟังไม่ทันเอาแบบตั้งใจฟังเลยนะ
นะครับแล้วก็ช่วยจดเลยนะจดได้เลยครับถ้าเราท่านที่ใช้ระบบ
จดได้เลยนะ
True นะฮะ True ก็โทรไปที่ 9777 นะฮะ 9777 นะครับแล้วท่านที่ใช้ dtac นะครับระบบ dtac ก็ 1678 1678 สำหรับ AIS นะครับก็ 1185 ครับ 1185
ค่ะแล้วเราพอจะมีแนวทางป้องกันอาชญากรรมที่เขาเรียกว่าอาชญากรรมไซเบอร์แบบนี้ยังไงถึงจะให้ปลอดภัยคะ
ครับผม แนวทางนะครับถ้าแนวทางป้องกันเนี่ยครับผมคิดว่า แนวทางเราเนี่ยอันดับแรกเลยนะฮะเมื่อเราได้รับโทรศัพท์นะครับที่แปลกๆนะครับถ้าเรา ไม่คิดอะไรเราเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยสมาคมไม่ค่อยมีธุรกิจอะไรแล้ว เบอร์ที่ไม่หนึ่งไม่ได้เมมชื่อ ไม่ได้รู้ว่าเป็นโค้ดเป็นอะไรของเราที่เราเคย คุยกันตลอดนะครับท่าน ตัดทิ้งไปเลยครับ
จ้ะ
นะท่านตัดทิ้งไปเลยนะครับ
เหมือนน้องกำไรเลยกำไรตัดสายทิ้งไปเลยไม่เสียเวลาคุยนะคะ
นะครับ นะครับแล้วก็ เราตั้งสตินะฮะถ้ามันยังมีมาอีกนะฮะวันอื่นวันไหนเรามีอีกเราก็ เพราะมันจะใช้ข้อมูลส่วนตัวนะครับก็ไม่รู้มันไปสรรหามาจากไหนชื่อแท้นามสกุลเสื้อผ้าหน้าผมมันรู้เราหมดนะธุรกิจของเรามันก็รู้ บ้านเราอยู่ไงทำกรณีมันรู้แล้วเราก็ ควรจะ ตั้งสตินะครับอันดับแรกเราตั้งสติแล้วก็ทำความตั้งใจให้เรารู้ว่า เราเคยไปทำอะไรตรงไหนไหมเราเคยไปทำธุรกรรมอะไรตรงไหนอย่างธนาคารโทรมาธนาคารนี่คุณมีบัญชีนี่เงินเข้ามาขอให้โอนเงินกลับ นะครับ ถ้าคุณมีสติ นะครับถ้าท่านผู้ฟังมีสติ ก็ควรจะติดต่อที่ธนาคาร
ค่ะ
นะครับผมเชื่อว่าตามหน่วยงานต่างๆไม่ว่าเป็นธนาคารกสทช.หรือว่าหน่วยงานขนส่งหน่วยงาน ห้างรัฐต่างๆ กรมศุล นะครับไม่มีนโยบายนะครับไม่มีนโยบายที่จะส่ง โทรศัพท์หาคุณนะครับ จำไว้เลยนะครับไม่มีนโยบายที่จะ โทรศัพท์หาคุณหรือหาผู้เสียหายหรือหา ลูกค้านะครับ มันจะมีแต่เป็นหนังสือ นะจำไว้เลยว่ามันจะมีหนังสือมาแจ้งผู้ใช้บัญชีเลขนี้ โปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารนะวันนี้นี้ เหตุอะไรอะไรเขาจะระบุมานะครับ จำไว้เลยนะครับว่าจะไม่มีโทรศัพท์ โทรตาม ขนส่งแบบนี้ครับไม่มีนะครับท่านโดนความเร็วท่านโดน กล้องจับท่านไม่ต่อภาษีบริษัทต่างๆนะครับเขาจะมีหนังสือถึง นะครับจะไม่มีนโยบายที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เด็ดขาด
ค่ะ กรณีนี้น้องกำไลเคยโดนค่ะใบสั่ง
นะครับ
<laughs> ก็คือไม่มีโทรมาหรอกค่ะจะมีเป็นใบปรับมาเลยค่ะ
ครับ อ๋อนั้นเราซิ่งไปหน่อยนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
น้อง ครับแล้วทีนี้ข้อต่อมาเนี่ยเราคือเราก็อย่าไปให้ความสนใจกับมันนะครับอย่าไปสนใจฟังมาเปิดมาสวัสดีค่ะข้าขอเรียนสายท่านนี้นะค่ะท่านมีนะครับตัดทิ้งไปเลยนะครับอย่างที่บอกเราตัดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญคือ อย่าไปโต้เถียงอย่าไป พูดต่อหรืออะไรหรือว่าเราอยากจะทราบหรือเราอยากจะลองดูว่ามันเป็นอะไรนะครับเราก็อย่าไปให้ข้อมูลที่สำคัญ นะครับเลข13หลักชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับเลขสมุดบัญชีหรือว่ารหัสเมลรหัส โซเชียลทั้งหลายนะครับไลน์เลยเฟซเบิร์ดอะไรทั้งหลายเนี่ยเราอย่าไปให้นะครับอย่าไปให้ใครคืออยากจะ
ค่ะ
ดูว่ามันเป็นยังไงเราก็คุยกันมันไปตามปกติ
คุยสักเล็กน้อยก็พอเนาะแล้วก็ตัดสายทิ้งไปเถอะเพราะว่า
นะครับ เราพอ ครับไหนๆเขาก็ ลงทุน มั่วมาเจอเราแล้วนะมั่วเบอร์มาเจอเราแล้วเราก็คุยกับเขาสักหน่อย
<laughs> ค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปจะเป็นการเสียน้ำใจ
ทักทายกันเนาะ <laughs> ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็จะวางไปก็จะว่าเราต่อว่าเราไม่มีมารยาทแล้วก็คุยกันหน่อยแต่พอสัก
ค่ะ
แล้วพอเรารู้ว่ามันมาเกมไหนเราก็ตัดสายทิ้งไปนะครับหลายๆท่านนะครับเคยโดนมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เงิน โอนทีหนึ่ง500,000
ค่ะ
นะครับเร็วๆนี้ผมก็ได้รับเรื่องมานะครับจากชาวในพนัสนิคมนะครับ บอกว่า ท่านลืมท่านไม่ลืมนะท่านมี วัสดุอยู่ที่ ท่าเรือ
ค่ะ
นะครับ มีท่าเรือขอให้ติดต่อ เรากด9อะไรเนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟัง แล้วถามว่าเขาได้กดตังค์ไหมก็กดเขากลัวเขาอ้างว่าจะมีความผิด
อืม
ปรับ สินค้ามีราคาเป็นล้านแล้วปรับประมาณ20เท่า30เท่า เขากลัวครับก็เคลียร์กันในเรื่องของ ช่วยเหลือ
ค่ะ
ครับเรียกเงินเป็น500,000
อื
นะ500,000 บาทก็ กดไปธนาคารทีละ50,000
อือหือ
จำนวน10 ครั้งนะ 500,000
โอ้โห <chuckles>
นะครับก็เป็นคนในอำเภอพนัสเรานะครับ
ค่ะ
นะเราก็อยากจะฝากเตือนไปยังนะครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงหรือว่าประชาชนทั่วไปนะครับที่รับฟังอยู่หรือว่ามี ญาติพี่น้องอะไรก็ช่วยบอกต่อๆกันไปครับให้ ตั้งสตินะครับแล้วก็ระมัดระวัง เบอร์แปลกหน้า เบอร์ที่ไม่คุ้น
ค่ะ
นะครับไม่จำเป็นก็อย่าไปรับมันนะครับเราจะเป็นทางแนวทางป้องกันของเราได้
ค่ะ ค่ะจริงๆกำไลมองว่าเราไม่ควรไปคุยโต้ตอบกับเขาด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า
นะครับ
แก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้เขาทำงานเป็นอาชีพนะคะเรื่องของเทคนิค การพูดเรื่องของจิตวิทยาในการหลอกเนี่ยมีสูงทีเดียวถ้าเราไปพูดกับเขาไม่แน่นะจากที่เรารู้สึกว่าเรารู้แล้วล่ะว่าเราจะโดนหลอกไม่แน่นะอาจจะโดนหลอกจริงๆก็ได้
ใช่เพราะ
เพราะว่าด้วยเทคนิคทางด้านจิตวิทยาการพูดของเขานะคะแล้วก็รู้จักว่าต้องจี้จุดตรงไหนล่ะ
ใช่ครับ อืม
ที่คนจะกลัว เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นตัดสายไปเลยดีกว่าเนาะค่ะแล้ว
มันก็เป็นนะครับเป็นอาชญากรรมนะครับอาชญากรรมชนิดหนึ่งที่ร้ายแรงนะครับ ในระบบ การ ชีวิตและความเป็นอยู่นะครับในบ้านเมืองเราแล้วก็ต่อมานะครับถ้าเราตั้งสติได้แล้วเนี่ยเราบอกว่า
ค่ะ
ขอเบอร์ติดต่อหน่วยงานที่ถูก ที่โทรมา
ค่ะ
ขออ้างบุคคลขอผมคุยกับใครคะผมคุยกับใครครับผมคุยกับใครท่านใดอยู่ครับ นะครับถ้าเราจะโต้นะต้องโต้แบบมีสติโต้แบบมีชั้นเชิง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอโต้นะฉันคุยกับใครอยู่ ขอเบอร์ติดต่อได้ไหมขอทราบชื่อหน่อยนะครับอย่างเงี้ยฮะเรา แต่ถ้าเป็นบางคนที่มันไปแฮ็กข้อมูลนะครับ เคยมี สน.ลาดพร้าว ตำรวจสน.ลาดพร้าวก็โทรมาหาคนรู้จักกับผมโทรมาว่า คุณ มีใบสั่ง จราจรจอดรถอะไรเงี้ยมา
ค่ะ
ติดต่อท่านใดสารวัตรอะไรผู้กำกับผู้อะไรท่านผู้กำกับตามแบบชื่อฉัน เขามีหมดเขาตอบได้หมด ผู้กำกับโรงพักชื่ออะไรเขามีตอบนะครับคุณโทรไปเลยเบอร์เนี่ยมันไปโทรจริงแต่เราพอเราโทรไปจริงๆมันมีไหมมันมีจริงครับเพราะกลุ่มแก๊งพวกเนี้ยเขาเรียกว่ามันจะไปเปิดใน แฮ็กในข้อมูลอ่ะไปเปิดข้อมูลสน.นี้มีใครผู้กำกับเรียงมาแล้วมันจะอ้างถึงนะครับ ถ้าเราไปตอบโต้มันมีจริงมีจริงเราหลงเชื่อ มีจริงฮะเรามีจริงแล้วเกิดเราไปบริเวณนั้นจริงๆเราไปสถานที่นั้นๆจริงๆนะครับเราก็ให้ข้อมูลเข้าไป
เผอิญเผอิญแบบนั้นใช่ไหมคะ ค่ะ
ผมนี่เข้าไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องมีสติอีกอะฮะเราต้องใช้สติอย่างเดียวนะครับต้องดูว่าการโอนมาให้เขาเนี่ยมันโอนยังไงถ้าคุณจะโอนคุณก็ขอใบเสร็จเข้ามาขอใบสั่งเข้ามานะครับขอมาแล้วโอนทางไปรษณีย์โอนไปรษณีย์เลยนะครับอย่าไปโอนตามเบอร์ที่เขาให้แล้วโอนตามเบอร์ไปสั่ง
อืม
เห็นไหมฮะท่านที่เคยโดน ความเร็วทางไปรษณีย์อย่างเงี้ยนะฮะถ้าโอนตามไปที่ปน ที่ระบุมาในสถานีนั้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮเขาก็มีกลยุทธ์วิธีเยอะแยะต่างๆมากมายแล้วก็เรื่องของข้อมูลของอาชญากรรมนี่เขาแน่นจริงๆนะเพราะว่ามันเป็นอาชีพของเขาใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อื ม ครับ เออ ใช่ ถูกต้อง
ถ้าเป็นไปได้เราไม่ต้องไปคุยกับเขาหรอกเดี๋ยวตะล่อมไปตะล่อมมาเราเนี่ยแหละจะโดนหลอกนะคะ
ครับ <laughs> ใช่ใช่ครับก็ดีดีที่สุดนะดีที่สุดคือกดสายทิ้ง
ค่ะใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าตาละมุกมันเนี่ย ท่าเรือปตช ขนส่ง ประกัน
ค่ะ
มันมุกมันแป๊กแล้วฮะมันแป๊กแล้วคนเขารู้แล้วมันหมดแล้วหมดมุกแล้ว
<laughs> ตอนนี้หลายๆท่านก็เริ่มแชร์กันทางด้านสื่อ Social กันเยอะแยะไปหมดเลยนะ
ครับครับ แต่ว่ามันก็ยังมีคนน่ะ ผมคิดว่าโทรมา100เสียงเนี่ย100สายเนี่ยโทรไปเนี่ย
อา
มีสักคนหนึ่ง
หลงเชื่อ
ครับหลงเชื่อเขาทำตามเขาสักหนึ่งเคสเท่านั้นแหละเขา happy แล้วเขาสบายแล้ว
ค่ะ นั่นแหละกำไลถึงมองว่าทำไมเราถึงไม่ควรไปโต้ตอบกับเขาบางคนคิดว่าโอ้ถ้าเราโต้ตอบกับเขาเจ้าโจรมันจะได้กลัวเราไม่หรอกค่ะเขาไม่รู้สึก <laughs> เขาบอกว่าอะอันนี้หลอกไม่ได้ผ่านไปหลอกคนต่อไปดีกว่านี่ก็เป็น
นะครับ อื ม เออเออ อ่าใช่มันก็กดมั่วๆไปวันหนึ่งมันก็นั่งกดมาไปติดมั่งไม่ติดมั่งอะไรเงี้ยค่รับ
ค่ะ ใช ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างอีกหนึ่งนะไอการ ข้อมูลข้อมูลของเรานะครับข้อมูลเราเช่น รหัสผ่านบัตร ATM หรือว่า ในแบบ รหัสของพวกเราเล่นไลน์เล่นพวกโซเชียลพวกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอาเป็นว่ารหัสส่วนตัวของเราอะ
ครับครับครับพยายามอย่าไปให้ใคร
ค่ะ
นะครับอย่าให้ใครหรือว่าแม้กระทั่ง เรานำโทรศัพท์ไปเข้าเครื่อง ซ่อม
ค่ะ
ร้านบอกเปิดรหัสผ่านนะเราผ่านเราควรเปลี่ยนเลยควรเปลี่ยนรหัสผ่านไปเลยนะครับเปลี่ยนให้เขาเลยอะไรที่แล้วเรากลับออกมาเราก็เลิกใช้เราก็ใช้เบอร์ใหม่ของเราที่เราตั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่ง ทางร้าน ก็ขออภัยด้วยบางทีร้านก็อาจจะเจตนาดีนะครับอาจจะเจตนาดีคืออยากจะดูให้ดูแลให้อะไรให้ซ่อมให้แต่ว่าทีนี้เราก็ไม่รู้นะฮะใจคนเราก็ไม่รู้ว่ามันแฝงไปด้วยอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการที่คนหนึ่งเนี่ย กดโทรศัพท์หาเราคนหนึ่งเนี่ยเพื่อจะ
จะหลอกเราวาอย่างงั้นเถอะ
หลอก่ลวงเรานะ ฮะมันเป็นเรื่องของ ความบังเอิญมากกว่า
ค่ะ
บังเอิญถ้ามันก็นั่งกดไป0818225572กดไปติดก็ติดไม่ติดไม่ติดก็เริ่มคุยพอมีคนรับก็เริ่มเลยเข้าระบบเขา นะฮะ
เขามีขั้นตอนในการพูด
ท่านอาจ ครับครับผมบางทีมันก็นั่งอยู่ด้วยกันน่ะห้าหกคนนั่ง
ค่ะ ช่วยกัน <laughs>
ก็ขอเชิญคุยกับสารวัตรคุยหัวหน้ากันมันก็ส่งโทรศัพท์ส่งไมค์คุยกันทุกท่านก็สวัสดีค่ะให้รอขอรอ มันก็พูดเหมือนคอลเซ็นเตอร์ขออภัยที่ให้รอสายอะไรเหมือน
อา
เป๊ะเลยมันโอ้โหมัน
เขาพยายามที่จะสร้างสถานการณ์ให้มันดูเหมือนจริงมากค่ะ
นะฮะถ้าท่านหลายๆท่านเคยดูเคย เห็นในคลิปต่างๆนะครับเรื่องข้อมูลนะฮะเราอย่าให้ใครนะครับการ ทางท่านนะฮะมีหลายท่าน
ค่ะ
ถ่ายรูปบัตรประชาชน
อ่ะ
ถ่ายรูป รหัส ATM ถ่ายรูปอะไรเลขสามหลักอะไรอะเบอร์โทรอะไรอะถ่ายไว้ทะเบียนบ้านถ่ายไว้
โอ้โห
นะครับ ถ้านะมิจฉาชีพเนี่ยถ้าเขาแฮกเราได้นะทุกอย่างนะครับเขามีหมดเลย
โอ้โหง่ายดายมากเลยทีนี้
ครับผมถ้าเขาได้เลข13หลักเขากดเข้าไปนี่โอ้โหขนมเลยฮะลื่นกดได้รหัสถ่ายรูปไป
<chuckles> แล้วส่วนใหญ่คนที่สร้างรหัสส่วนตัวมักจะใช้รหัสพวกนี้แหละวันเกิดตามบัตรประชาชนที่อยู่อะไรแบบเนี้ยเนาะเอาแบบง่ายๆจำง่าย
อืม ใช่ อ่านะครับแล้ว ก็ใช้ก็ตั้งสติหน่อยนะครับแล้วก็ทำอะไรให้มันดีดีขึ้นมานะครับ
ๆค่ะ จริงๆแล้วเราก็มีแนวทางในการใช้สื่อออนไลน์นะแต่ว่าเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งก่อนดีกว่าเนาะหลังงานเพลงเพลงนี้เราจะมาฟังแนวทางป้องกันอาชญากรรมทางไซเบอร์กันนะคะอีกสักครู่เดียวค่ะ